ครับท่านผู้ชม มื้อนี้พ่อเทืองก็เดินทางมาหาคุณพ่อแดงอีกครั้งหนึ่งเนาะครับผมเนาะ เพราะว่ามาครั้งก่อนนั่น คุณพ่อแดงว่าผีเจ้าที่มาบอกไปเอาเลขอยู่ข้างโพนได้ 438 438 แต่ว่าสองตัวยังบ่ได้ พ่อเทืองก็เลยเดินทางมาเป็นโค้งสุดท้ายครับ เพื่อว่าจะมาติดตามตัวเลขสองตัวไปฝากพี่ต้อนน้องเนาะครับผมเนาะ เดี๋ยวไปถ่าเบิ่งนำกันครับว่า คลิปนี้พ่อแดงสิมีเลขสองตัวให้พี่น้องหรือบ่ แต่ว่าก่อนไปชมคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ช่องสตาร์ด้า channel แล้วก็สตาร์ด้า channel V2 ด้วยนะครับ ไปครับ บ่หลายอย่าห่าง ไปเบิ่งไปชมพร้อมๆ กันเลยครับผม
สวัสดีครับพ่อแดง
สวัสดีครับ
สวัสดีครับพ่อแดง สวัสดีครับ
พ่อแดงฝันแม่น
ค่ะ
มาตามอีกครั้งหนึ่งครับ เจ๊ตังครับ
ค่ะ พ่อแดง
ครับผม
พาเจ๊ตังมาเอาโค้งสุดท้ายครับผม
ครับ
ป้าด เดินทางมาไกลอยู่เด้นี่ จากกาฬสินธุ์พุ้นเด้พ่อ
ปะโต
เอาอีหลีตัว
เอาอีหลีตัวครับ
ครับ มาแต่กาฬสินธุ์ครับ
ได้ยินว่าพ่อแดงฝันดี
เจ๊ตังคนภูไทย
งวดที่แล้วก็คือ 06 บ่พ่อ
ครับ มาหันเพิ่นให้เงิน 60 บาท
ค่ะ มาอยู่
แล้วโค้งสุดท้ายนี่พ่อ
อันโค้งสุดท้ายนี่บ่ครับ
ครับ
ฝันแนวใดครับ
ฝันอันผมไปอันจับกบจับเขียด
ค่ะ
เทวดาฝันเข้าความเพิ่น บาดนี้ ค่ะ เพิ่นก็เลยบอกผมเป็นตรงๆ โลด
ไปจับกบจับเขียดอยู่ทางไหนล่ะครับพ่อแดง
ทุ่งนาครับ
ทุ่งนา
ครับ
เทวดามาแต่ไสอีกบาดนี้ครับ
เพิ่นก็มาเทิงๆ พุ้นนะครับ
ค่ะ
มาบอกผม มาเข้าความฝันผมอีก
ครับ
บาดนี้ว่าจำไว้ดีๆ เด้อเพิ่นว่า
ค่ะ
เลขนี่จำไว้แม่นว่าซั่น ลูกหลานคือทุกข์คือยากแท้เพิ่นว่าเนาะ
เพิ่นอยากซอยลูกหลานติพ่อ
ครับ เพิ่นก็เลยให้ผมบอกความในความฝันผมเนาะ
ค่ะพ่อ
เพิ่นก็เลยว่าเอา 704
704
ครับ
704
ครับผม
มาบอกอีกแล้วพี่น้อง มาเป็นย้ำโค้งสุดท้ายบ่พ่อ
ครับผม
อันนี้เป็นเทวดา
อันตัวนี้เป็นของเทวดาเลยครับ
ครับ
ตัวอัน 437 438 อันของอันปู่ผมครับ
โอ้
ชุดแรกนี่คือปู่บอก
ครับ
ชุดที่สองเทวดาบอก
ครับ
จะแม่นทุกข์จะแม่นยากว่าติพ่อ
ครับผม ผมไปหาอยู่หากินนะครับ
ค่ะ
เพิ่นว่าเอา เพิ่นเอาไปค้าๆ เลย จำไว้แม่นเด้อ ถ้าไผถามก็บอกโลด แต่ว่าอย่าไปเขียนให้เพิ่น
ค่ะ
ให้เพิ่นเขียนเอา ว่าซั่น
โอ้
ครับ
โตใดก็พ่อ
มาลักษณะหยังคะ
อันสนะใส่ชุดเพิ่นนะครับ ลงมาชุดคือเก่านะครับ
สีใดพ่อ
สีขาวครับ
โอ้ ใส่ชุดขาว
ครับ
โอ้ แม่นแม่นแม่น
ที่ใส่ชุดขาวมีหมวกนำอยู่บ่พ่อ
แม่น
มีหมวกอยู่ครับ
โอ้
เพิ่นใส่ลงมาเบิดชุดเพิ่นเด้อ
แสดงว่าเต็มยศเลยเนาะ
ครับ
เต็มยศเลย
เพิ่นมาโปรดมาผายเนาะพ่อ พ่อเนาะ
ครับ
เอาครับ ขอสองตัวหน่อยครับ เพิ่นบอกตัวไหนครับพ่อแดงสองตัวนี่
อันสองตัวบ่ครับ 45 ครับ
45 สองตัว
ครับ
ปู่บอกหรือเทวดาบอกครับ 45
เทวดาบอกครับ
เทวดา
เลขเทวดาย้ำอีก สองตัวให้อีก
45 ครับ
45
5 ค่ะท่านผู้ชม
อ้าว นะคะ ลองเบิ่งครับ ให้เลขให้เข้าเด้อเนาะครับเนาะ
โอ้ย รวย ผมก็สิจุดธูปให้มา ผู้แฮงมาแต่ไกล
โอ้ ขอบคุณหลายๆ พ่อ
ขอเจ้าที่เจ้าทางเด้อพ่อเด้อ
ครับผม
เลขเคยเข้าไก่เข้าคือเก่า ครับ ตื่นจะท่วงลูกหลานเด้อครับเด้อ บอกเจ้าที่เจ้าทางเพิ่นเนี่ยครับ
ครับ
สิได้บอกเพิ่นดอกมื้อแลง
ครับ
ครับ
ให้เขาเข้าเป้าเด้อว่าซั่นนี่
ครับ
เพิ่นแฮงมาไกลว่าซั่น
แม่นครับ
ผมก็สิบอกเพิ่นจังซั่นนะครับ
ครับ รวยยกช่องเนาะครับเนาะ ครับ ครับ ขอบคุณครับพ่อแดงครับ สวัสดีครับ
ขอบคุณหลายๆ ครับ
ผม ครับผม
สำหรับตัวเลขโค้งสุดท้ายของคุณพ่อแดงนะครับ ให้ FC เพิ่นได้แคปหน้าจอไว้เนาะครับเนาะ
นะคะ ก่อนที่จะลงคลิปนะคะ เดี๋ยวมีตัวเลขให้ท่านผู้ชม
นี่ครับผมท่านผู้ชม
ตามรับชมนะคะ แล้วก็แคปหน้าจอด่วนๆ ด้วยพี่น้องเด้อ
เอานี่ครับท่านผู้ชม ตัวเลขของคุณพ่อแดงเนาะครับผม 438 วงกลมเมืองเจิงนี่เป็นเลขปู่ งวดอันคลิปแรกที่พ่อเที่ยงมาติดตามเอากับพ่อแดงเนาะครับผมเนาะ ปู่บอกว่าไปเบิ่งเอาอยู่โพนนั่นว่าซั่น พ่อแดงไปคืนแรกมื้อแรกบ่เห็น เพิ่นก็ว่าเข้าฝันอีกว่าอยู่หั่นละ อยู่ข้างๆ โพนนั่นว่าซั่น ไปปรากฏว่าเห็นเลข 438 ครับผม ตัวใหญ่เมืองเกิ้ง แต่ว่าคลิปนี้เป็นเทวดาครับผม ไปไต่กบไต่เขียดเนาะ เทวดาเพิ่นมาบอกเลยครับท่านผู้ชม บอกเป็นตัวเป็นตัวเลยก็คือ 45 สามตัวก็คือ 740 ก็ให้ตัดเอาครับผม บ่ว่าจะเป็นชุดแรกหรือชุดสองเนาะ มักตัวใดก็ตัดเอา ก็ลองไปพิจารณาเบิ่งเอาเองครับผม พ่อเที่ยงก็มาติดตามให้แค่เป็นแนวทางเด้อครับผม ก็สุดท้ายนี้ให้ทุกท่านโชคดีโชคหมานครับผม ก็ผู้ใดที่เข้ามาในคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องสตาร์ด้า channel หรือว่าสตาร์ด้า channel V2 ด้วยนะครับผมเนาะ ทั้งสองช่องครับผม ขอให้ทุกท่านโชคดี มีตังค์ใช้ สุขภาพร่างกายแข็งแรงครับผม ร่ำรวย อย่าเจ็บอย่าจน คลิปนี้พ่อเที่ยงขอตัวลาไปก่อน พ้อกันใหม่คลิปหน้า